โอเพิ่มมานะครับ
マックステーションは壊滅させられた。
เนี่ยครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องประมาณว่ามีมนุษย์ต่างดาวนะมายึดยานหน่วยงานแม็กของอวกาศนอกอวกาศนะครับ
円盤生物はさらに地球へと攻撃の手を伸ばす。
แล้วก็ได้มีอีกตัวหนึ่งผมไม่รู้ว่ามีสองตัวหรือเปล่าผมก็ไม่ได้ดูหมดทุกตอนนะครับ
マックの敵を撃て。
ก็มีอีกตัวหนึ่งโผล่มานะครับผม
円盤生物から街を守るのだ。
เนี่ยครับน่าเกลียดมากเลยอ่ะอีมันเป็นหนอนปลาหมึกอะทุกคนเย้ เออเอาเพื่อนกูออกมา มึงกินเพื่อนกู เฮ้ยอะไรอ่ะลูกศรชี้ทางนั้นหมายความว่าอะไรอ่ะ อ๋อเจ้าก่อนจะเข้ามาดูในคลิปผมนะครับทุกๆคนทุกๆท่านขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับผมขอให้ทุกท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กด Subscribe คลิปผมด้วยนะครับผมกดติดตามกดไลค์ให้ทุกคลิปหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับผมผมขอแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ มาครับมาต่อกันที่ part อุลตร้าแมนเลโอกันเลยดีกว่านะครับ ก็อุลตร้าแมนเลโอมันมีสอง part นะ part นี้เป็น part ที่สองสุดท้ายของอุลตร้าแมนเลโอแล้วนะครับผมในเกมนี้ยังดีนะมีเนื้อเรื่องอุลตร้าแมนเลโอเพิ่มมานะครับ
謎の円盤生物にマックステーションは壊滅させられた。
เนี่ยครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องประมาณว่ามีมนุษย์ต่างดาวนะมายึดยานหน่วยงานแม็กของอวกาศนอกอวกาศนะครับ
円盤生物はさらに地球へと攻撃の手を伸ばす。
แล้วก็ได้มีอีกตัวหนึ่งผมไม่รู้ว่ามีสองตัวหรือเปล่าผมก็ไม่ได้ดูหมดทุกตอนนะครับ
マックの敵を撃て。
ก็มีอีกตัวหนึ่งโผล่มานะครับผม
円盤生物から街を守るのだ。
เนี่ยครับน่าเกลียดมากเลยอ่ะอีมันเป็นหนอนปลาหมึกอะทุกคนเย้ เหมือนหนอนอะไรก็ไม่รู้ว่าทุกคนมาครับนี่อุลตร้าแมนเลโอนะครับผมก็ภารกิจนี้นะเราก็ต้องปกป้องโรงเรียนนะโรงเรียนหรือตึกอะไรก็ไม่รู้นะครับผมมาละ มาครับอุลตร้าแมนเลโอ น่าจะมีด่านนี้มันไม่มีท่าแบบใช้กระดองกระบองฟาดเนาะผมอยากให้มีมากเลยถ้ามีนะแม่งจะแบบโหสะใจใช่ไหม นะครับ โอ้ มึงกินเพื่อนกูไปอ่ะ มึงเอาเพื่อนกูมา มึงเอาเพื่อนกูมา ไอ้ชั่ว ไอ้ต่างดาวต่างดาวน่าเกลียด อืม เออเอาเพื่อนกูออกมา มึงกินเพื่อนกู เฮ้ยอะไรอ่ะลูกศรชี้ทางนั้นหมายความว่าอะไรอ่ะ อ๋อจะโดนตึกละเออ ขยับมาเนี่ยครับเดี๋ยวแม่งโดนตึกโรงเรียน ผมว่าโดนแน่เลย ขยับขยับขยับมันก่อน ไอ้ชั่ว ตายซะ บังอาจนะ เอานี่ไป ยังไม่ตายนะครับผม มานี่แหละจอสนิท ลาก่อนนะ ไอ้เจ้ายึกยือ อืม ปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกปีศาจนะครับ ผ่านแล้วทุกคน ปกป้องโลกสำเร็จแล้ว ลาก่อนนะครับทุกคน ผ่านไหมวะทุกคน โอเค จบสวยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ รักคนดูทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมา แล้วก็ไว้ใจผมด้วยนะครับ ผมก็วันนี้ขอกราบลาที่หน้าตัก บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ